ผมไม่ได้ออกกำลังกายมาเป็นเดือนแล้วเนี่ยได้แต่นี่ cardio
วันนี้ วันนี้มีพระบางนะครับ
ถุงหล่นหรือเปล่าถุงไอ้เนี่ย
พระบางสกุลลำพูนพระบางลำพูน
ถุงเก็บมาครับ เดี๋ยวผมใส่ให้อ๋ออยู่
ถือว่าสวย
ไม่
นี่พี่
สวยทีเดียวครับ
อยู่ที่
ถุงพุทโธอยู่นี่ครับ
อ๋อ เนี่ยราคาซื้อมา
ไงเรา
สมบูรณ์
ได้ชุดม่วง
ไว้พุงเหรอ
260,000
ฮะ
ไว้พุงเหรอ
พระบางนี่ค่อนข้าง
ไว้อย่างพ่อบ้างเลย
ปกติพระบางเนี่ยจะเรียบร้อยกว่าพระคงนะด้านหลังก็จะดูพระจะ
เออพ่อไว้ทำไมอ๋อ
วันก่อน
เรียบร้อย มีแบบหลัง
เราก็ต้องไปไว้พุงวัยรุ่นอยู่
นะครับ อันนี้ก็มีเห็นหน้าตาหน่อยๆพระบาง
แห้งๆหน่อยเออถึงจะ
เออแท้เนี่ยเราก็
ตรง
จะเอารถมาปะครับเนี่ย
ไม่นั่น
ไม่ได้เอามาครับ
260,000 260,000ไม่ได้ 260,000
ตรงเม็ด
ครับโอเคครับ
บัวของ
แท้ที่ได้ครับ7 กว่าพันนี่
แท้ก็ยังดีช่างมัน
เม็ดบัวของพระบางเนี่ยเขาจะเหมือนกับแปะอยู่ไม่ม้วนนะครับ จะแปะแปะเข้าไปที่ผนัง ตรงฐานบัว จะไม่ม้วนนะครับ
นี่อะไร
เหรียญคุ้มเก้าครับ
โอ้
นี้ล้างแล้วครับแต่ว่าก็ยัง
ซื้อมาเหรียญกี่บาท
ซื้อมาครับ 300
มีเห็นมีคราบกุบ้าง
องค์ละ 300ถ้าจะเอาบอกผมมีตั้งหลายร้อย
ฝังอยู่ตามซอกนะครับ
อ๋อเก็บครับ
เห็นคราบกุของเขา
นี่นวะเหรอ
โนวะ
มันมีอย่างเดียวไม่ใช่เหรอมีทองแดงด้วยเหรอ
แต่พระค่อนข้างสะอาดเรียบร้อย
ทองแดงไม่มีครับ
ไม่รู้ผม
เออ
เห็น
ไม่รู้ไง
เหมือนกัน
หน้าตานิดๆ
มีนวะมี
เงิน
ทองคำ
มีเงินทองคำ
อ๋อไม่มีทองแดงเหรอผมไม่รู้
เห็นหน้าตาลอย
นี่เห็นแวบๆอย่างพระบางใช่ไหมครับตรงนั้น
ๆใช่พระบางครับ
เจ้าบาง
เออเห็นแวบ
สวย สวยทีเดียว
ๆพระบางนี่จะบางไปหมดเลยนะบาง
นะครับ มีรอยพับก้นนะครับ
เออ ฮะแขนจะทิ้งเฉียงเฉียง
นมัสการครับหลวงพ่อ
ครับชมเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ